ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายแววมานำเสนอ ต้มส้มขาหมูเด้อจ้ะ ต้มแซ่บขาหมู นี่จ้ะขาหมูเผา ออกเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว นี่จะเป็นมะนาวจ้ะต้นหอมหอมป้อมมีอย่างนะพี่น้องมีเครื่องต้ม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะหัวหอมกระเทียมทุบ มาจ้ะมาต้มขาหมูน้ำยายแววง่ายๆจ้าน้ำเดือดแล้ว ยายแววจะใส่ ใส่เครื่องก่อนเหมือนเช่นเคยจ้ะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ชูรส ใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว ใส่คะน้อจ้ะ ใส่ตะไคร้ข่าลงไปพี่น้อง ใส่ตะไคร้ข่าลงไปแล้วแล้วมาแป๊บเดียวน้ำเริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ขาหมูที่ล้างไว้จ้ะ ลงไปเลย จะต้มจะเคี่ยวไปประมาณชั่วโมงนึงจ้ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วพี่น้องหมูยายแววเริ่มนิ่มแล้ว ยายแววจะมาใส่ น้ำมะนาวด้วยจ้ะ มะนาวมะนาวนี่ยายแววแช่ช่องฟิตไว้ ใส่ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวผสมนะคะ ใส่หอมแดงหอมขาว กระเทียมจ้ะ ใส่ลงไปเลย ต้มต่ออีกจากสิบนาทีนะพี่น้อง ให้กระเทียมให้ หัวหอมนี่มัน เปื่อยจากหน่อยแล้วค่อยแซ่บ น้องจ้า เดี๋ยวเราจะใส่พริกขี้หนูลงไปจ้ะ ท้ายท้ายสุด ใส่มะเขือส้มจ้ะ ขาหมูเหมาะขนาดเลย น้ำขาวจะโฟะ บัดสิกินยายแววก็จะใส่ใบมะกรูดกับต้นหอมนะคะพี่น้อง เมนูหนึ่งนะจ้ะยายแววสิแกงผักผักอะเนาะอะแยะผักอ่า เอ่อคนเฒ่าเพิ่นเก็บมาขายจ้ะ ยายแววใส่น้ำพริกแกงเนาะน้ำพริกแกง ละลายน้ำน้ำเลย น้ำพริกแกงมันมีอย่างจ้ะข่าตะไคร้ หัวหอมหอมแดงหอมขาวกะปิเกลือจ้ะ ยายแววใส่ปลาย่าง ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะ ใส่ผงชูรสค่ะ น้ำเดือด ก็จะใส่ผักลงไปจ้ะผักนี่มีทุกผักเด้อพี่น้อง อ่าอันนี้จะเป็นผักกาดนาก็มี ผักเปียวผักอีหยังเนี่ยบุบ่รู้จักชื่อผักไอ้หยังก็ ผักชีหูดจ้ะ ผักไผ่ผักเปียวอีหยังของเพิ่นน่ะคนเฒ่าเพิ่นเก็บมาเนี่ย ผักรวม ผักพื้นบ้านเขานี่ละจ้ะ เพิ่นเก็บมาหนึ่งเอ่อให้หนึ่งสั่นแต่ยายแววมักแกงจ้ะ หม้อเดือดแล้วจะผักใส่เลยพี่น้อง มักไผ่มักมันเนาะ ผักให้ไก่ก็มีเด้อจ้ะ ผักให้ไก่ผักอย่างก็ล่ะเพิ่นเอิ้น ผักสีเสียด ไทยอีสานเอิ้นผักให้ไก่ทางเหนือเอิ้นผักสีเสียด ยายแววใส่ปลาแค่ครึ่งโตค่ะ ใส่ปลาช่อนย่างเพราะไม่มีใครกินปลา เพราะแกงผักนี่จะมีแต่ยายแววกับทวดแอดกิน ดังนั้นเขาบ่กินจ้ะ อร่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง รอเดือดจักหน่อยกินได้ละ แซ่บค่ะจะออกขมนิดๆ อร่อยมาก สุดท้ายยายแววจะใส่ใบมะกรูดด้วยค่ะ ใบมะกรูดกับต้นหอม หอมป้อม ยายแววใส่พริกสดด้วยจ้ะมัน จะได้รสชาติคนละอย่างกับพริกป่น เรียบร้อยแล้วค่ะต้มแซ่บขาหมู จ้ะพี่น้องกินข้าวน้ำยายแววแกงผักอันเนี้ยอันเนี้ย <laughs> เอ่อต้มส้มขาหมูจ้ะต้มแซ่บขาหมูนี่จะเป็นน้ำพริกป่นนะพี่น้อง นี่เป็นลาบขัวจ้ะ ลาบสิ้น ควาย มาค่ะกินข้าวน้ำกัน สวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำยายแววจ้ะ
เด้อแฟน เอฟ ซี เอ้ยมากินข้าวด้วยกันเด้อ ไปมาอีกนั้นลาย
มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน ว่าไงจ้าคุณหมอ
ซ่อน
จีกินข้าวกับย่าไหม มากินข้าวน้อง
มากินข้าวเด้อ
กินข้าวเจ้า
หลายอย่าง ต้มขาหมูก็มี
มา
แกงผักก็มี
เอาสัญญามือให้ป่อเซ็นไหม
มาจ้าพี่น้องกินข้าวน้ำกัน อันนี้ผักอัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามากลับ
ครับผม
เพิ่นปลูกเอง
เอาสุเทียนคือบ่มีแมงวันวะ มาตอมอีหยัง
เริ่มมีละ
ใกล้หมกม่วงสุกเป็นแมงวัน
เครือ เครือมาข้าง ลาบจิ้นนี่ แบ่งไว้ให้ทวด เว้นนะจ๊ะ เอามา พากันเฮ็ดกินแล้วนี่ล่ะยายแววบ่มี เวลาได้ถ่าย เขามาประชุมออนไลน์อยู่นี่ สามสี่หมู่บ้าน
ผู้สวีทคือบ่เห็นมาวะ
แต่เขานั่น ยายแววเอิ้น หมอเภสัชจ้ะ ร้านขายยา เพิ่นมาให้ตะเวชเซ็น เปิดร้านขายยา เขาร่วมโครงการ อืม ผักอันเนี้ยอันเนี้ย ผักหลายอย่าง ผักพื้นบ้าน แซ่บอืม
ผักบ่มีสารพิษ
มาลงนั่นละ กินข้าว แกงผักหลายอย่างอยู่ มา
แกงผักต้มขาหมู ลาบจิ้น
ต้มส้มขาหมู มาหน่อยนั่น
กินข้าวกับอะไร
มา หลายอย่างอยู่ มากินน้ำกัน
มาแทงกันแล้วเนี่ยกินนั่นละ แกงบวบ ถ้ากินข้าวเหนียวก็กินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวกัน
ก็จะเอานี้ เดี๋ยวจะ
เจ้ากับมีกำลังหุงนะมามา
แล้วหุงแล้วใครจะกินข้าวเจ้าแล้วก็หุง
โน่ หมด ต้มส้มขาหมูไว้หม้อหนึ่ง
นี่กินข้าวเจ้า
แกงผักอันเนี้ยอันเนี้ย
อืมนี่ก็จะแกงดอกบัวแกงอย่างให้เปิ้น เจ้ากินต้มป่าต้มป่ากันยังอยู่ให้อยู่
อืม มามานั่นน้องนัด กินแล้ว อืม หุ่นดีมากอ่ะเดี๋ยวนี้ ผอมไหมล่ะ น้ำหนักลดอ่ะ
มากินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวเราตั้งขากล้องไว้ด้วยจ้ะ มันมีมือกล้องก็เลยไม่ได้ถ่ายเห็นให้น้องเบิ่ง ลาบจิ้นก็แซ่บ โอ้ย อีจับใส่ปากซะดอกอันแมงวันนี่ก็หลาย แม่มันหลาย มันกินทั้งไร กระดำปีล้านลำ
อืม
มันไม่ทันแน่นดีมันทันเข่าหัวแน่นค่ะ คือสิปลูกรุ่นของยายแวว มาไอ้จีมากินข้าวน้ำยา คนเก่ง ฮะ ฮะ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเนอะมา สวัสดีค่ะ ขึ้นมาเถอะ หนึ่งสองสาม
นี่อะไร
ต้มขาหมู
ไอ้นี่ใช่ที่
จ้า เอฟ ซี มาแล้วค่ะบอก
เจ้า
เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี มาแล้วค่ะ มันเย็นแล้วได้ล่ะ จ้าตักมาถ้าโดนล่ะ
เอา
สีห่อนๆอยู่สุดนะพี่น้อง อืมมันห่อน โอเค โอเค นั่งดี
นี่อะไร
ผักแข้ง
ไม่ใช่ไอ้ที่จะกินด้วย
อ่ะมะเขือพวง ซื้อกินนี่ลูก วางอ่ะ
ว้าวว้าว
อ่ะ ผัก อาจีเพิ่นมักแครอทจ้ะเพิ่นชอบกินแครอทดิบ กินข้าวด้วย กินข้าวด้วยค่ะ กระหล่ำมากิน วางนี่ลูกวางนี่ วางนี่ เดี๋ยวไปเช็ดโต๊ะอยู่
อืม อืม
อ่ะขอ แข้งมันคม อ่ะ เอาหมูใส่น้ำ มื้อนี้แวะไปรับ ย่าไปรับมาจากโรงเรียน ไปบ่ทันพี่น้อง โรงเรียนเพิ่นเอาขึ้นรถตู้ไปส่งไว้ให้แม่เพิ่นพุ่น ที่ทำงานพุ่นยายแววได้ไปนำหา ผิดที่ยายแววเอง ต้องไปหาเพิ่นสามโมงครึ่งนะ สามโมงสี่สิบแล้วยังไม่ทันได้ออกบ้าน
ไม่ถ่ายจ้ะ
จ้ะ
ไม่ถ่ายจ้ะ
เก่งจังเลย
อืม
เก่ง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 กินข้าวเก่ง มากินข้าวเจ้า
ขอบคุณครับ
<laughs>
จ๊ะเอ๋ ฮะ ถ้าซื้อซื้อเอาใหญ่เลยเพราะแบตเรามันใหญ่ไอ้อย่างนี้มันช้าแต่ของผมอะข้างในไม่ไม่เหมือนเดิม ถ้าเพราะเราไปซื้อมันจะได้ข้างในมันเล็กๆมันร้อนมันไม่ทันใจเอาอันใหญ่เลย
ไปไหน
ลองดูครับ ครับลองสักสองสามทุ่ม แล้วก็สลับ
หมดหรือยังคะ
อืมอะไร
ชี้ขาหมดหรือยังคะ ลาบชิ้นลูกกินไม่ได้หรอกเผ็ด
ข้าวอะไร อืม ข้าวไปไหน
อ๋อ
ข้าวไปไหน ข้าวไปไหน
หืม
ข้าวไปไหน
จักว่าเว้าอีหยัง
ยับ
เพิ่นเว้าฟังบ่ค่อยรู้เรื่องพี่น้อง
ไอ้ ได้ยินอะไรไอ้จะทิ้งอะไร
อันนี้ไม่ใช่แครอทนี่พริก
ไอ้ที่จะทิ้งอะไร
แครอทไม่ใช่แครอทค่ะพริก ย่าไม่ได้ใส่แครอท มือใหม่กันเนาะย่าจะใส่ให้
นั่นมีไหม
หืม
นั่นมีไหม
มีค่ะ
มีเหรอ
ในตู้เย็นมีแครอท
มีมีเหรอ
ค่ะ
แตงโมมีไหม
หืม
แตงโมมีไหม
แตงโมไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
โอ้ย ที่มันเหลอเหลอดี
ทำไม
ทำไมคะ เขาถาม หรือแล้วทำไมคะ
ขี้เดียด
ทำไม ไม่เอามาล่ะ ทำไมบูมไม่เอามา
ทำไมปู่ไม่เอามา หมดหรือยังคะ ยายแววสิเอาซุปเบิ่งจากมืออยู่เนี่ย ซุปคืออันประเทศลาวจ้ะ
ทุกอย่าง ซุปผักเนี่ย
อืมซุปผัก เห็นในคลิปคือเป็นตาแซ่บ ขั่วงาตำใส่ใส่ขิง มันที่ตก นั่งดีๆ อืม กินข้าวด้วยความวุ่นวาย เอามานี่ เก่งแท้ นั่งดีนั่งดีเอา ไปกิน เดี๋ยวลาคลิปให้ย่าแล้ว นั่งดี
เดี๋ยวจ้า
อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาซ้ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เยี่ยม อืม ฝากไอจีด้วยนะคะ คิดถึงไอจีไหมคะ ระวังตกนะ ย่าว่า ให้ถึงเท่ามึน